ช่วงโต๊ะข่าวร่วมทางร่วมธรรมสนับสนุนรายการโดย
โซทิส ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจากประเทศฝรั่งเศส ให้คุณสัมผัสได้ถึงความงามและการดูแลจากสปาชั้นนำจากประเทศฝรั่งเศส สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือซื้อสินค้า โทร 092 327 4938
VTAS GPS ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณ สนใจติดต่อ 098 936 1800
ห้างทองอุเทนอยุธยา มีบริการออม ผ่อนทอง และงานสั่งทำทองฝีมือดี ตั้งอยู่ที่สาขาเกาะเมืองอยุธยา อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035 324 233
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร่วมทางร่วมธรรมนะคะ วันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคมพุทธศักราช
สิงหาคม
2559 พบกับรายการร่วมทางร่วมธรรมได้ทุกๆวันจันทร์นะคะ เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาค่ะ วันนี้
สุขภาพดีกับ Wise
ค่ะกับดิฉัน
นะครับ
ดร.ดรัณพัฒน์ วิชาวุฒิ
ดร.รัชภูมิวิชาวุฒิครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและความงามเนี่ย เราก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องการช่องทางการรับชมรายการเราก่อนนะคะ
ครับ สามารถที่จะรับชมนะครับได้ทาง WBTV นะครับที่กล่อง GMMZ ช่อง 175 กล่อง PSI หมายเลข 239 กล่อง CTH ช่องหมายเลข 870 กล่อง InfoSat กล่อง ThaiSat กล่อง IdeaSat กล่อง Leotech ที่หมายเลข 189 นะครับ
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถรับชมสดผ่านมือถือของท่านนะคะ ที่ www.stationg.com/wbtv หรือชมสดผ่านเว็บไซต์นะคะที่ www.wbtvonline.com นอกจากนั้นนะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเสนอข้อคิดเห็นนะคะ หรือว่าติชมรายการได้ที่ www.facebook.com/thailandtaximagazine ค่ะ อันนี้ก็หรือว่าจะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0853447343 หรือ 026757696 ค่ะ นี่ก็เป็นช่องทางการรับชมรายการร่วมทางร่วมธรรมกับเรานะคะ ในช่วงแรกค่ะ ในวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอะไรบ้างคะ
โอ้วันนี้คงจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องไม่หนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องความงามนะครับแต่ว่าวันนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับมีการทดลองการศึกษาในเรื่องของสเต็มเซลล์
โอ้สเต็มเซลล์นี่
นะครับ แต่ว่าฮะ
ได้ยินว่าเป็นเรื่องของการสามารถเอามาใช้ในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพด้วยรักษาโรคด้วย แล้วก็ในเรื่องของความงามด้วย
ครับ
ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องประเด็นที่สเต็มเซลล์จะมารักษา
ที่เกี่ยวกับ
บำบัดความงามนะ
ความงามนะครับผมครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมีทั้งสเต็มเซลล์ที่จากสัตว์แล้วก็จากพืชแต่จริงๆวันนี้ที่อยากจะคุยถึงเนี่ยเป็นสเต็มเซลล์ที่จากพืชเพราะว่าอย่างที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีการศึกษาอะไรต่างๆนี่เยอะมากเลยนะครับในสเต็มเซลล์เนี่ยต้องบอกว่า อันนี้ มีขั้นตอนการศึกษาถึงขนาดที่ว่าผู้ที่ทำการศึกษาเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลเลยนะครับก็เป็นท่าน professor อเล็กซิส คาเรลกับทาง ดรนีแฮมนะครับซึ่งเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ที่จะพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาตัวสเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์นี่มัน ใครๆก็พูดแต่เรื่องของสเต็มเซลล์แต่ว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมันมีชื่อที่เป็นไทยง่ายๆไหมคะ
อ๋อก็คือเป็น เซลล์ต้นกำเนิด
อ๋อเป็นเซลล์ต้นกำเนิด
นะครับ ครับเซลล์ต้นกำเนิดก็คือเซลล์เป็นเซลล์ตัวอ่อนที่
ค่ะ
เริ่มต้นแล้วก็จะเหมือนกับมีการพัฒนาที่จะไปเป็นส่วนต่างๆของเซลล์ในร่างกายเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะก็อันนี้คือเป็นช่วงแรกๆนะคะแล้วสเต็มเซลล์นี่ ราคาเนี่ยทุกคนก็คงจะทราบว่าสูงมากใช่ไหมคะ
โอ้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ต้องเพราะว่ามันในขบวนการที่จะต้องดูแลสเต็มเซลล์เนี่ย ต้องใช้ขบวนการแล้วก็เทคนิคแล้วก็ความปลอดภัยความสะอาดอะไรต่างๆนี่ที่สูงมากก็เลยทำให้ตัว cost อะไรต่างๆหรือต้นทุนของการที่จะเตรียมตัวสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะสูงไปด้วยเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะออกมาในส่วนของ ที่จะมีการเติมหรือว่าใส่อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสเต็มเซลล์ลงไปเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงไปด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ครับส่วนใหญ่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสเต็มเซลล์ที่จะมาจากพืชเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ที่มาใช้ในวงการที่เกี่ยวกับเรียกว่าอุตสาหกรรมความงาม
ครับ
นะคะค่ะในช่วงถัดไปนะคะช่วงหน้าเนี่ยเราก็จะมาคุยเต็มรูปแบบสำหรับสเต็มเซลล์ที่เป็นสเปรย์นะคะสเปรย์สเต็มเซลล์จากพืชนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นจากกุหลาบเทือกเขาแอลป์นะคะ
ครับ
ติดตามรับชมในช่วงหน้าค่ะ
โรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอม โรงเรียนสอนเพื่อเทคนิคการทำสปาอย่างครบวงจรกว่า 20 ปี เรียนจบเปิดสปาได้ทันที เลือกเรียนได้ทั้งประกาศนียบัตรในประเทศและต่างประเทศ ทำงานได้ทั่วโลก สนใจติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 012 8920
สนับสนุนรายการโดย www.itmeban.com สถาบันสอนการตลาดออนไลน์ครบวงจร สนใจติดต่อ 098 469 9593 และ 090 970 2251
บริษัทกิจจาวอเตอร์ปั๊มเอนจิเนียริ่งจำกัด เป็นผู้ผลิตและนำเข้ากลุ่มสินค้าประเภทปั๊มน้ำที่ใช้ในกลุ่ม โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานน้ำตาล ระบบชลประทาน และในหน่วยงานราชการ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร 061-650-9879 02-894-6688 ถึง 89 หมายเลขแฟกซ์ 02 894 6687
สหกรณ์เป็นของท่านบริการเป็นของเรา รวดเร็วปลอดภัยตรวจสอบได้ โทร 1661 ศูนย์วิทยุแท็กซี่สยาม รถสวยรถดีต้องรถแท็กซี่สหกรณ์แท็กซี่สยามจำกัด โทร 029445290 0849119956
ท่านที่มีปัญหาเหล่านี้ สายตาสั้น สายตายาว แสบตา แพ้แสง ตาแห้ง น้ำตาไหล ตาฝ้าฟาง ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อลม และอื่นๆเกี่ยวกับดวงตา สกายบิด ผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตา สารสกัดจากดาวเรืองบริสุทธิ์ บำรุงป้องกันดูแลดวงตาของท่านด้วย สกายบิด จัดจำหน่ายโดยบริษัทสกายนิวเน็ตเวิร์กจำกัด สนใจติดต่อ 098 554 6595
Rejuris Marine Nano Spray สเปรย์น้ำแร่ธรรมชาติจากญี่ปุ่น วิตามินอนุภาคนาโน และสเต็มเซลล์กุหลาบจากเทือกเขาแอลป์ เพิ่มความสดชื่นและกระจ่างใสได้ตลอดทั้งวัน สั่งซื้อได้แล้วที่ Lazada หรือโทร 095 365 5299 095 365 5300 ยาสีฟันเดนทัน Wise ยาสีฟัน สูตร 3 in 1 ให้ลมหายใจของคุณหอมสดชื่น ยาวนาน ฟันขาว สะอาด และลดการเสียวฟันอย่างได้ผล ยาสีฟันเดนทัน Wise ไม่ทำให้คุณผิดหวัง ไม่ทำให้ริมฝีปากแห้ง สั่งซื้อได้แล้วที่ Lazada หรือโทร 095 365 5299 095 365 5300 แคลทิเลตแคลเซียม L-Threonate Plus คอลลาเจน แคลเซียมพิเศษดูดซึมได้ถึง 95% ไม่ทำให้ท้องผูก สนใจโทร 095 365 5299 095 365 5300 Rejuris Marine Nano Spray สเปรย์น้ำแร่ธรรมชาติจากญี่ปุ่น วิตามินอนุภาคนาโน และสเต็มเซลล์กุหลาบจากเทือกเขาแอลป์เพิ่มความสดชื่นและกระจ่างใสได้ตลอดทั้งวัน สั่งซื้อได้แล้วที่ Lazada หรือโทร 095 365 5299 095 365 5300 น้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟน้ำมันรำข้าวออร์แกนิกแท้ 100%บำรุงสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยน้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟสนใจสั่งซื้อที่ Lazada หรือโทร 095 365 5299 095 365 5300
สอง ครับ ครับ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงรายการสุขภาพดีกับ Wise นะคะ โดยดรภูมิและดรพัฒน์ค่ะ กับเราทั้งสองนะคะ เกี่ยวกับสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพความงาม วันนี้อย่างที่เกริ่นในช่วงต้นรายการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์นะคะ
ครับ
วันนี้เรามีสเต็มเซลล์ที่เป็นสเต็มเซลล์จากพืชนะคะก็สเต็มเซลล์จากกุหลาบเทือกเขาแอลป์นะคะ
ครับ ครับ
ประเด็นนี้สเปรย์น้ำแร่สเปรย์น้ำแร่เนี่ยที่เป็นสเปรย์สเต็มเซลล์จากกุหลาบเนี่ย
ครับ
เราก็จะมาทำความรู้จักกันว่า ในภาพเนี่ยนะคะเป็นดอกกุหลาบจากบนเทือกเขาแอลป์
ครับ
นะคะเดี๋ยวนี้เขาจะมีการสกัด พวกสเต็มเซลล์มาจากพืชด้วยค่ะดรภูมิ
ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นชื่อทางศัพท์ ทางวิทยาศาสตร์ของสเต็มเซลล์เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าอะไรคะ
ถ้าเป็นของพืชนี่ก็จะเป็นไฟโตเซลล์
อ๋อเป็นไฟโตเซลล์
นะครับไฟโตเซลล์ เรียนว่าเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพนะครับเป็นภาพกุหลาบที่จากเทือกเขาแอลป์เนี่ย จริงๆส่วนใหญ่คนจะรู้จักเทือกเขาแอลป์อยู่แล้วที่ในยุโรปนี่นะครับ จะเป็น ภูเขาที่สูงที่สุดนะครับแล้วก็ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยโอ้โหหลายๆพัน
อยู่ประเทศอะไรคะประเทศ
เมตรเลยนะครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อ๋อสวิตเซอร์แลนด์อากาศดีมากนะคะ
สวิตเซอร์แลนด์อากาศดีมากก็จะเรียนว่าพอมันอยู่ที่สูงปั๊บเนี่ยอากาศก็จะแห้งแล้วก็จะหนาวมากแล้วพอสูงปั๊บเนี่ยมันก็จะใกล้กับทางแสงอาทิตย์ก็จะมีแสง UV
ค่ะ
อะไรต่างๆนะครับแต่ว่ากุหลาบที่เทือกเขาแอลป์เนี่ยยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ใบยังเขียวอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ก็ศึกษาว่าทำไมถึงยังสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ในภูมิอากาศ
นี่ภาพดอกกุหลาบของที่บนเทือกเขาแอลจะเป็นสีชมพู
ที่ไม่อำนวย ที่เทือกเขาแอลป์ ใช่ครับ ครับ
สดใสแบบนี้เลยแล้วก็อยู่ในความสูงที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ด้านซ้ายนะครับ ประมาณ 3,200 เมตรนะครับ
โอ้ 3,200 เมตรจากระดับน้ำทะเล
สูงจากระดับน้ำทะเลครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในแล้วเวลาที่เขาสกัดสเต็มเซลล์เนี่ยค่ะเดี๋ยวจากในภาพเนี่ย
ครับ
เขาสกัดสเต็มเซลล์จากกุหลาบเนี่ยเขาสกัดจากส่วนไหนของกุหลาบคะ
ส่วนของใบนะครับอย่างที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้นไม้ใบอะไรต่างๆเนี่ยต้องอยู่ที่ใบถ้าใบสมบูรณ์สามารถดูดน้ำ สามารถสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆได้เนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้นั้นๆเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ตัวกุหลาบจากเทือกเขาแอลป์นี่นะครับก็เป็นอะไรที่อยู่ในสภาวะอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเลยแต่มันยังสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ด้วยใบมันเนี่ยมีความพิเศษอยู่นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยได้ศึกษาแล้วก็มีการเอาใบมันเนี่ยมาสกัดไอตัวไฟโตเซลล์หรือสเต็มเซลล์เป็นเซลล์ตัวอ่อนออกมานะครับ
อืม แล้วใบกุหลาบนี่มันมีสารอะไรคะที่บอกว่ามันเป็นช่วยในเรื่องของ
ดูว่า
เก็บกักน้ำเนี่ยค่ะ
ครับ มีการศึกษาลงไปถึงขนาดว่าตัวใบกุหลาบเนี่ยมีโปรตีนพิเศษอยู่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ดีไฮดรินนะครับตัวดีไฮดรินเนี่ยเป็นโปรตีนที่ช่วยเก็บกักน้ำแล้วก็รักษาผิวให้ไม่แห้งนะครับป้องกันการถูกทำลายอะไรต่างๆได้ ดีมากครับมันถึงสามารถที่จะอยู่ในสภาวะอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยได้นะครับ
อ๋อ อย่างนี้เราก็ อาจจะต้องมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวสเต็มเซลล์ที่เป็นสเปรย์ตัวนี้กันมากขึ้นนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
อย่างที่เรียกว่าสเต็มเซลล์หรือถ้ามาจากพืชก็เรียกไฟโตเซลเทค
ไฟโตเซลเทคครับ
ใช่ไหมคะประสิทธิภาพของไฟโตเซลเทคหรือสเต็มเซลล์จากพืชเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วมีการศึกษาแล้วก็เอาไอ้ตัวไฟโตเซลล์ของกุหลาบหรือว่าสเต็มเซลล์นี้เนี่ยจากพืชเนี่ยมา ทดลองแล้วก็สามารถที่จะชะลอความชรานะครับแล้วก็รักษา
ค่ะ
ให้เกิดมีพลังชีวิตของเซลล์แรงต่างๆได้ด้วย
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวสเต็มเซลล์ยังคงอยู่ซึ่งจะทำให้เกิดความอ่อนเยาว์
ค่ะ
นะครับในร่างกายจะเห็นว่าถ้าคนที่ไปถูกแสงแดดเยอะๆหรือว่ามีมลภาวะเยอะๆเนี่ยถ้าเราได้ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยกลับมาก็จะช่วยฟื้นฟูให้สภาพผิวที่ดีขึ้นได้
โอ้นี่ก็นับว่า
ครับ
ทุกๆท่านผู้ชมก็จะได้รู้จักตัวสเต็มเซลล์ที่มาจากพืชกันนะคะ
ครับ ครับ
ในวันนี้ก็จะเป็น Rejuris สเปรย์สเต็มเซลล์ที่มาจากกุหลาบเทือกเขาแอลป์นะคะ
ครับ
ในภาพนี้ก็จะเห็นในเรื่องของว่าทำไม จะช่วยในเรื่องของต่อต้านริ้วรอยยังไงนี่คือช่วงวัยต่างๆซึ่งอย่างที่บอกว่าในร่างกายมนุษย์เนี่ยก็จะมีคอลลาเจนมีไฮยาลูนิกนะคะ
ครับ
ตัวพวกนี้ จะน้อยลง เมื่
เมื่ออายุมากขึ้น
ออายุมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ก็ทำให้เกิดความยืดหยุ่นหรือว่าความอ่อนเยาว์อะไรต่างๆเนี่ยก็ลดลงลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างที่เรียนนะครับว่าถ้ามีสเต็มเซลล์เนี่ยเข้าไปมันก็จะช่วยทำให้เป็นการชะลอวัยนะครับครับผม
ค่ะ กลับมาถึงเรื่องของสเปรย์กันบ้างนะคะ สเปรย์ในวันนี้อยากให้ดร.ภูมิช่วยโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอะค่ะว่า
ครับ ครับ
มันรูปร่างหน้าตายังไง
นี่นะครับ จริงๆแล้วอยู่ในกล่องสีแดงนะครับขวดในกล่องสีแดงแต่ว่าขวดข้างในนี่จะเป็นสีขาวสวยเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้เลยใส่สีแดงเข้ากับกล่องเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ครับผมตัวนี้จะเป็นสเปรย์ที่จะเป็นออกมาเป็น mist เลยนะครับจะเรียนว่าออกมาเนี่ยเป็นละอองที่ละเอียดมากมากเลยนะครับก็สามารถสเปรย์ได้ทั่วๆเลยครับผมกับก็จะให้ความสดชื่นแล้วก็ช่วยชะลอวัยนะครับลดรอยเหี่ยวย่นต่างๆได้
ค่ะ ค่ะ ก็นับว่าเป็นสเปรย์ที่เป็นทั้งวิตามินด้วยนะคะเป็น
ครับ ครับ
essence แล้วก็เป็นสเต็มเซลล์แล้วมีน้ำแร่ด้วย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยที่สนใจเนี่ยบางทีเราเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
หรือว่าขึ้นเครื่องบิน นะคะทำให้ผิวเราแห้งได้เนี่ยในระหว่างวันอย่างเงี้ยค่ะเราฉีดได้ตลอดเลยป่ะคะ
โอ้ ใช่ครับ ใช่ครับสามารถที่จะฉีดสเปรย์ Rejuris สเต็มเซลล์นี่นะครับได้ต่อเนื่องเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยมากแล้วก็เวลาเราอยู่ในห้องแอร์นานๆเนี่ยก็จะเกิดเรียกว่าแห้งผิวจะแห้งสูญเสียน้ำไปเยอะตัวนี้จะเป็นตัวที่จะช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำจากผิวของเราได้ครับ
งั้น สงสัยเห็นทีจะต้องขอลองสเปรย์ดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ได้เลยครับ ดร. พัฒน์ลองดูเลยครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อเดี๋ยวขอลองฉีดเลยนะ
ครับ
สดชื่นมากเลยนะคะ เพราะว่า
ครับ
ถามว่า ดิฉันเนี่ยก็ เขาเรียกว่าแต่งหน้ามาเนาะแต่ว่าก็รู้สึกว่าฟองเหมือนสเปรย์น้ำเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างละเอียด
ครับ สเปรย์ ละออง ครับ
แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยหลุดด้วย
ครับ
นะคะ ก็รู้สึกถึงความ เย็นนะคะอย่างแรกคือเย็น
ครับ
มันแตกต่างจากเราสเปรย์น้ำทั่วไปอะค่ะเพราะถ้าเราสเปรย์น้ำทั่วไปเนี่ยมันเหมือนกับโอเคมันเย็นแหละ
ครับผม
แต่ว่ามันยังไม่ทิ้งความเย็นบนผิว แต่อันนี้ยังรู้สึกว่ามันยังเย็นๆอยู่ที่ผิวหน้าเลย
ครับ ให้ความสดชื่นอยู่นะครับครับผม
ค่ะอันนี้ก็ น่าสนใจมากนะคะเนี่ย
ครับ ตัวนี้จริงๆอย่างที่เรียนนะครับว่าเป็นสเต็มเซลล์จากกุหลาบ เทือกเขาแอลป์นะครับก็จะ มีในส่วนของตัวกลิ่นหอมๆของกุหลาบอ่อนๆอยู่ในสเปรย์นี้ด้วยนะครับก็จะหอมสดชื่นด้วยสเปรย์แล้วก็ผิวหน้าก็สดชื่นด้วย
สเปรย์แล้วสวยเป๊ะเลยไหมคะ
สวยเป๊ะเลยครับผม
สวยหล่อเป๊ะ <laughs> สเปรย์แล้วเป๊ะ ค่ะ อันนี้นอกจากมันเป็นสเต็มเซลล์ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังช่วยกระตุ้น ชั้นคอลลาเจนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับตัวอย่างที่เรียนนะครับพอมันเป็นสเต็มเซลล์เนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้มีการเป็นเซลล์ต้นกำเนิดเป็นเซลล์ตัวอ่อนเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เซลล์ต่างๆเนี่ยกลับมาเหมือนกับเป็น
ค่ะ
เซลล์ที่อ่อนเยาว์แล้วก็มีกลับมามีคอลลาเจนที่ทำให้สดชื่นแล้วก็เต่งตึงนะครับลดรอยริ้วรอยได้
ค่ะ เดี๋ยวจะถึงช่วงเวลาที่เราจะมีคำถามแล้วนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมที่ท่านอยากทดลองใช้นะคะและได้รับผลิตภัณฑ์ไปนะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 026757696 และตอบคำถาม
ครับ
กับทางสุขภาพดีกับ Wise ของเรานะคะ
ครับ
ในวันนี้คำถามจะมีอะไร คำถามคะ
คำถาม คงไม่ยากไม่ง่ายนะครับก็อาจจะถามว่า สเต็มเซลล์จากกุหลาบ อันนี้เนี่ยมาจาก ประเทศอะไร นะครับจากเทือกเขา ใช่ไหมครับ
อ๋อ
จากประเทศอะไร
ค่ะมาจากพืชอะไรค่ะ
พืชอะไรอ๋อครับผมมาจากพืชอะไรครับผม
ค่ะเป็นสเปรย์ Rejuris วันนี้นะคะ เป็นสเต็มเซลล์ที่มาจากพืชอะไรค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะรอสายท่านผู้ชมนะคะที่สนใจแล้วโทรเข้ามานะคะย้ำเบอร์ที่ 026757696 นะคะ
ก็
026757696 ค่ะ
ครับ จริงๆแล้วก่อนจะต่อเนื่องต่อเนี่ยก็ต้อง สอบถามทางดร.พัฒน์นิดหนึ่งว่า เท่าที่ทราบเนี่ยของบริษัท Wise นี่นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีเหมือนกับ ตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมครับถ้ามีคนสนใจที่จะ รับผลิตภัณฑ์
อ๋อมีสาย
ไป
เข้าแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ค่ะตอบคำถามอะค่ะ
คุณ ครับคุณอะไรนะครับ
ค่ะตอบคำถามค่ะ
นะครับตอบคำถามนะครับ
ตอบได้เลยค่ะ Rejuris เป็นสเปรย์สเต็มเซลล์จากพืชอะไรค่ะ
ค่ะสุดาค่ะ
ครับเสียงอาจจะช้าไปนิดนึงใช่ไหมครับ
เป็นสเต็มเซลล์จากพืชอะไรคะคุณสุดา
อ๋อจากกุหลาบเทือกเขาแอลค่ะ
อ๋อครับเก่งมากครับเดี๋ยว
อ๋อค่ะ คุณสุดาอยู่จังหวัดไหนคะ
อ๋ออยู่ปทุมค่ะ
อ๋ออยู่ปทุมนะคะก็ตอบคำถามถูกแล้วยังไงช่วยฝากที่อยู่และเบอร์โทรไว้นะคะหลังไมค์ค่ะ
คุณปทุม ก็รับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็กลับมาที่ของบริษัท Wise เนี่ยครับที่จะสอบถามทางดร.พัฒน์นิดหนึ่งว่าตัว ถ้าเผื่อมีผู้สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายจะต้องดำเนินการและทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ
สำหรับตัว Rejuris เนี่ยครับ
ก็ถ้าตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมคะดรภูมิ
ครับ
ก็สามารถจะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 095-365-5299 หรือ 095-365-5300 นะคะ
ครับผม
สามารถติดต่อโทรเข้ามาติดที่บริษัทได้เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
ครับ
นะคะ ค่ะดรภูมิมีอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวสเปรย์ตัวนี้อีกไหมคะ
จริงๆแล้วในตัวสเปรย์ของ Rejuris Marine Stem Cell ตัวนี้นะครับ อย่างที่เคย พูดไปแล้วเนี่ย เป็นสเปรย์น้ำแร่จากญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะมีสายเข้าค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณอะไรคะ
ชื่อพลฮะ
คุณพลนะครับ
ครับผม
ครับคุณพลครับตอบ คำถามได้เลยครับ
ครับมาจากพืชกุหลาบเทือกเขาแอลครับ
โอ้ครับผม
ค่ะ จริงๆสายถัดไปนี่จะโชคดีนะคะเพราะได้ฟังคำตอบแล้ว ค่ะ
ได้ครับ
แต่ก็ถือว่าโทรมาในรายการก็ต้องขอบคุณมากค่ะแล้วจะได้
ครับ
ครับ
รับสเปรย์ไปใช้นะคะ
เดี๋ยวคุณพลก็ให้ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับเราจะดำเนินการจัดส่งให้คุณพลครับ
ครับ ครับ
กลับมาที่ตรงตัวของ Rejuris เลยนะครับจริงๆก็เป็นน้ำแร่ โบราณจาก ญี่ปุ่นที่โอกินาวานะครับแล้วก็สำคัญอย่างที่วันนี้คุยกันก็คือเป็นสเต็มเซลล์ของกุหลาบเทือกเขาแอลป์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ยังมีสารสำคัญต่างๆที่อยู่ใน
โอกินาวา
Rejuris Marine Nano Spray เนี่ยอีกหลายตัวเลยนะครับต้องเรียนว่าเป็นวิตามิน nano size ของ AEC ด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน C ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเป็นวิตามินที่ บำรุงผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นมานะครับแล้วก็ตัววิตามินนี้อย่างที่บอกแล้วนะฮะเป็น nano size ก็คือขนาดเล็กก็สามารถที่จะซึมผ่านผิวแล้วก็เข้าไปบำรุงผิวต่างๆได้ง่ายมาก
หมายถึงว่าไอตัวนาโนที่เป็น nano size เนี่ย
ครับ
จากเมื่อกี้ที่ดิฉันได้ทดลองเนี่ยก็คือ ตัวสเปรย์น้ำเนี่ยคือค่อนข้างจะละเอียดมากนะคะนี่แป๊บเดียวซึมไปแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องเช็ดกระดาษเลยนะคะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีนาโนวิตามินซีที่ช่วยในเรื่องของ whitening ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับจะทำให้หน้านี้กระจ่างใสเลยนะครับขาวใสเลย
ค่ะ
อย่างที่เมื่อสักครู่ดร.พัฒน์ได้สเปรย์นะครับก็คืออันนี้แต่งหน้าแล้ว
ค่ะ
สเปรย์ก็สามารถสเปรย์ได้ไม่ทำให้การแต่งหน้านั้นๆเนี่ยเกิด เรียกว่าเลอะหรือเปื้อนอะไรต่างๆนะครับ มันก็ ด้วยสเปรย์มันเป็นสเปรย์ที่ mist และเป็น ละเอียดมากเนี่ยก็ทำให้ เกิดผิวหน้า หลังที่ได้แต่งหน้าไปแล้วเนี่ยก็ยังสดชื่นแล้วก็ยังคงสภาพ การแต่งหน้านั้นอย่างสวยงามเหมือนเดิมนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าก่อนแต่งหน้าแล้วเราได้สเปรย์ตัว Rejuris เนี่ยในช่วงก่อนแต่งหน้าด้วยมันจะทำให้การแต่งหน้านั้นๆเนี่ยสามารถที่จะติดทนได้นานแล้วก็อาจจะตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับได้ทั้งวันเลยครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เป็นจริงๆหลักของมันเนี่ยคือนอกจากจะเป็นสเปรย์น้ำแร่เนี่ยมันมากกว่าคำว่าเป็นสเปรย์น้ำแร่ใช่ไหมคะ
โอ้มากกว่าแน่ๆครับเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยตัวสำคัญก็คือตัวสเต็มเซลล์จากกุหลาบ เทือกเขาแอลป์นะครับแล้วก็ยังมีวิตามิน
ค่ะ
A E C ที่เป็น nano size นะครับ
ค่ะ
ถ้าจะวันนี้จะคุยตัวผลิตภัณฑ์ตัวสารสำคัญที่อยู่ใน Rejuris Marine Stem Cell Spray เนี่ยยังมีอีกเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเอาแค่เบื้องต้นนะเวลานี้ก่อนนะครับจะได้ทำให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ ท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวสเปรย์นี้อย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับทั้งก่อนและหลังการแต่งหน้าครับ
แสดงว่านอกจากจะเป็นตัวที่จะ ตัวเตรียมผิว
เตรียมผิว
ก่อนแต่งหน้าหรือว่าจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้น
นะ ครับ
มันยังเป็นลักษณะเป็นมอยเจอไรเซอร์เป็น ตัวบำรุงด้วย
ในตลอด ทั้งวันเลยครับทั้งวันตลอดทั้งวันเลยครับให้ความสดชื่นบำรุงทั้งวัน
ใช่ไหมคะเป็นตัวบำรุงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยลืมเอาครีมไปไม่ได้เอาครีมทาผิวไปต่างจังหวัดหรือว่า
ครับ
รู้สึกว่าผิวแห้งระหว่างวันแล้วเราแบบทาครีมไปแล้วตอนเช้าหรือกลัวหน้ามัน นี้เราก็สเปรย์ได้เลยทำให้ผิวเราไม่แห้งเพราะเราอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องเลยครับถูกต้องครับดรพัฒน์ครับ
อ๋อก็ดูประโยชน์ของ Marine Nano Spray นะคะก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำมีส่วนผสมของ Rose Flower Oil
ครับ
ที่เป็นน้ำมันดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของกุหลาบสดชื่นตลอดนะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ต่อต้านริ้วเขาเรียกว่าต่อต้านริ้วรอยแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนกว่าวัยขึ้น
ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นสาระดีๆค่ะสำหรับ Rejuris Marine Nano Spray นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Rejuris Marine Nano Spray มากนะคะที่ เป็น ผู้อุปถัมภ์รายการนะคะที่มอบของรางวัลให้กับท่านผู้ชมที่ตอบคำถามถูกนะคะทำไมถึงต้องเลือก
ครับ
Rejuris Marine Nano Spray ก็เพราะ Rejuris Marine Nano Spray สเปรย์แล้วสวยเป๊ะนะคะ
สวยเป๊ะ
แล้วก็เป็นสเปรย์ที่มากกว่าสเปรย์น้ำแร่ธรรมดาเพราะว่าเป็นสเปรย์สเต็มเซลล์จากกุหลาบเทือกเขาแอลป์นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
<laughs> ครับ
Rejuris มากนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสุขภาพดีกับ Wise นะคะก็คงจะถึงเวลาที่ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะเราจะมาพบกับรายการตามหลักกิโลนะคะวันนี้ไปเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะคุณไพฑูรย์ศรีโฮมผู้ดำเนินรายการจะพาไปเที่ยว
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดกันค่ะ สักครู่ติดตามชมรายการนะคะแล้วก็มาพบกับสุขภาพดีกับ Wise ใหม่ในทุกๆวันจันทร์ 13 น.ถึง 13:30 น.ค่ะ
ครับวันนี้สวัสดีครับ
พบกัน ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอม โรงเรียนสอนเพื่อเทคนิคการทำสปาอย่างครบวงจรกว่า 20 ปี เรียนจบเปิดสปาได้ทันที เลือกเรียนได้ทั้งประกาศนียบัตรในประเทศและต่างประเทศ ทำงานได้ทั่วโลก สนใจติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 012 8920 แคลทิเลตแคลเซียม LTO Net Plus คอลลาเจน แคลเซียมพิเศษดูดซึมได้ถึง 95%ไม่ทำให้ท้องผูก สนใจโทร 095 365 5299 095 365 5300